สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องตำนานที่หลับไหลตอนที่1ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปล แปลเล่นๆกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ Read Manga FB นะครับ ก็ ถ้ามีอะไรก็ ทักมาที่ inbox เพจได้เลยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย เอ๊ะ โอ๊ย ช่วยด้วยหรือ ปิง ลุกขึ้นก่อนเถอะ ท่านสุดยอดมาก ไม่กี่เดือนต่อมา สบายจัง ขาวดีจริงๆเฮือ เอ๊ะ ก๊อกก๊อกก๊อก เต๋าเอ๋อเจ้าอยู่ในนั้นหรือไม่ ฮะพี่ชายรอข้าก่อนสักครู่ ก๊อกก๊อกก๊อก พี่ชายสวัสดีตอนเย็นมีอะไรหรือเปล่า พี่ว่าเราไม่ควรจะอยู่ที่นี่ แม้ว่าผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเราจะบอกให้เราอยู่ที่นี่ก็ตามพี่ว่าที่นี่มันอาจจะไม่ปลอดภัย พี่ชายไม่ต้องกังวลผู้มีพระคุณของเราน่าสุดยอดมากโหนมโคตรใหญ่ เจ้าไร้เดียงสาเกินไปแล้ว ข้าก็ไม่รู้นะว่าทำไมผู้มีพระคุณถึงรับเจ้าเป็นศิษย์ เพราะข้ามีความสามารถมาก ผ่านไป 2-3 วันแล้วและเรายังไม่เห็นสาวกคนอื่นๆเลย ศาลาเทียนหมิงแห่งนี้ไม่เป็นที่รู้จักและแปลกไป ทุกที่จริงๆ แอมแอม อาจารย์สวัสดีตอนเย็น ศิษย์เจ้าชู่เจ้ายังไม่ได้นอนพักผ่อนอีกหรือ สวัสดีตอนเย็นครับอาจารย์ สวัสดีตอนเย็น ศิษย์ของข้า ดูจากสภาพแล้วไอ้หมอนี่มันต้องการหนีจากข้าไปแน่ๆ นิกายของข้าได้ก่อตั้งนิกายมาเกือบ10 ปีแล้วยอมรับเฉพาะศิษย์สายตรงเท่านั้น สายตรงคือเลือกมาให้เป็นศิษย์ของตนโดยเฉพาะ เพราะงั้นนิกายอาจจะดูล้างๆหน่อยนะ พวกเขาส่วนใหญ่ออกไปฝึกข้างนอกกันหมด เต๋าเอ๋อ อาจารย์จะพาเจ้าไปพบกับรุ่นพี่ในวันพรุ่งนี้2 วันต่อมา เป็นสถานที่ที่แปลกจริงๆ เอ๊ะ เต๋าเอ๋อระวัง อย่ากังวลไปอี้หลงอี้หลิง เธอเป็นรุ่นน้องของเจ้า อาจารย์รุ่นน้อง สวัสดีพี่หญิง ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิง เอ๋ เขาเป็นอะไรเหรอ นั่นคือศิษย์พี่ของเจ้า เขาอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะเมื่อ 20 ปีก่อนเขาลงจากภูเขาไปแล้วโดนผู้หญิงหลอก จนทุกวันนี้เขาไม่ไปไหนเลย ถ้าเจอผู้หญิงเขาจะวิ่งหนีเพราะกลัวโดนจับตัวไป กลัวโดนปีศาจสาวจับตัวไปเหรอ อนิจจังศิษย์ของข้าโดนปีศาจสาวหลอกและต้องทุกข์ทรมาน อาจารย์รู้สึกอิจฉาเหลือเกิน <laughs> อะไรเหรอ ต่อไปข้าจะพาเดินทัวร์ที่นี่ นั่นคือ มาเถอะเดินมาทางนี้ อาจารย์เขาเป็นใครเหรอ เขาน่ะเหรอเขาเป็นรุ่นพี่ของเจ้ายังไงล่ะ น่าเสียดายที่สมองของเขาไม่ปกติ เขามักจะเพ้อฝันเกี่ยวกับการเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกแต่ ในความเป็นจริง ในดินแดนแห่งนี้ฝีมือเขายังไม่ถึง ว้าว โห มือไปอยู่หวางนมเลยนะครับ <laughs> แล้วอาจารย์รู้ไหมว่าใครเก่งที่สุดในโลก รู้สิ ศิษย์ตัวน้อยที่น่ารักของข้าก็ข้านี่ละเก่งที่สุดในโลก เขากำลังทำอะไรอยู่ยืนสมาธิเหรอ ไม่พฤติกรรมของเขาโดยทั่วไปข้าเรียกว่า ยืนเก๊กหล่อ ว้าวรุ่นพี่แต่ละคนมีนิสัยที่แตกต่างกันงั้นเหรอ แต่ละคนแปลกเกินไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามข้าขอแนะนำอย่าไปยุ่งกับพวกเขามากแต่ดีกว่า ข้าพูด ตั้งขนาดนี้พวกเขาไม่กลัวกันเลยเหรอ ทางนี้ตามข้ามานี่คือคนที่ข้าจะแนะนำให้พวกเจ้ารู้จัก ที่นี่แปลกๆจริงๆเหล่าสาวกก็แปลกมาก ข้าควรพาเต่าเอ๋อออกไป มาทางนี้มาทางนี้ว้าว โอ้ดูดิครับ มันจะใหญ่เกินไปแล้วนะ สวยมาก สวย ตอนที่3อาจารย์ <coughs> ไปหลานนี่คือศิษย์คนใหม่ของข้าเต๋าเอ๋อฝากดูแลด้วย และนี่คือพี่ชายของเต๋าเอ๋อเจ้าชู่ ยินดีที่ได้รู้จักศิษย์น้องทุกคน สวัสดีข้าชื่อเจ้าชู่ ยินดีที่ได้รู้จัก พี่ชาย พี่ประมาทจัง งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีพี่สาวต่อไปนี้เรียกข้าว่าเต๋านะ พี่สาวสวยมาก สวัสดีครับน้องสาวเต๋ามอง โอเค ข้ารู้ว่าเจ้าจะหมายถึงอะไร อะแฮมอะแฮมเต๋าเอ๋อ พี่คนนี้ไม่ใช่พี่สาวนะ เป็นพี่ชาย เฮ้ ผู้ชาย อาจารย์รุ่นพี่เป็นพี่ชาย เป็นผู้ชายจริงๆเหรอ ใช่ เขาเป็นผู้ชายเขาเกิดมาพร้อมใบหน้าที่เหมือนผู้หญิง ท่านเป็นผู้ชายจริงๆเหรอ ใช่ ข้าเป็นผู้ชาย เฮือ พี่ชาย เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไม่มีอะไร นี่ข้าชอบผู้ชายงั้นเล่นเหรอ อาจารย์ ข้ารู้สึกไม่ดี ข้าขอตัวไปพักผ่อนก่อน อาจารย์ พี่ชายขอตัวไปก่อนนะ <coughs> โอเค อย่าลืมมาชั้นเรียนพรุ่งนี้เช้า เจ้าจำทุกคนที่สารภาพรักกับเจ้ามาก่อนได้หรือไม่ <coughs> ศิษย์เข้าใจ อย่าทำอะไรที่จะทำให้ศิษย์เต๋าเอ๋อของข้าต้องตกใจเข้าใจไหม ลืมมันไป ข้าต้องกลับไปเตรียมตัวให้พร้อม เข้าใจแล้วท่านอาจารย์ เต๋าเอ๋อ วันนี้ข้าในฐานะอาจารย์จะเริ่มสอนวิธีของพระเจ้าสู่ธรรม ผู้ฝึกฝนการฝึกฝนพลังโดยกำเนิด 3 วิญญาณ 7 วิญญาณ ส่วนวิญญาณ อธิปไตยวิญญาณ อาณาจักรทั้ง7ของมนุษย์และเทพเจ้า เอ๋ เต๋าเอ๋อ ถ้าเจ้าไม่เข้าใกล้ เจ้าจะได้ยินสิ่งที่อาจารย์พูดได้อย่างไร อาจารย์ ข้ามีปัญหาเกี่ยวกับชุดของข้า ชุดแวกขาโชว์ขาอ่อน กระโปรงสั้น เต๋าเอ๋อเจ้าไม่รู้อะไรเลยชุดที่เจ้าใส่อยู่ข้าออกแบบมาเพื่อเจ้าข้าต้องใช้ความพยายามอย่างมาก พระเอกคนโรคจิตเลย เจ้ากำลังทรยศต่อความตั้งใจของข้าในฐานะอาจารย์ เข้าใจแล้ว ถ้าอาจารย์พูดอย่างนั้น อาจารย์ เต๋าเอ๋อ อายเหลือเกิน เต๋าเอ๋อขอไม่ใส่ได้ไหม ศิษย์ของข้าชุดนี้แหละสำหรับการบ่มเพาะของเจ้าจงใส่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอะเฮือ ชุดแบบนี้โอ้โห สุดยอด ช่วยในการฝึกจริงเหรอ นั่งสมาธิไม่สะดวกเลย ช่วยสิแต่ถ้าเจ้าไม่สะดวก เดี๋ยวอาจารย์จะช่วยเอง ชวง ตาเป็นพิษแล้วมึง ในเวลาเดียวกัน ศิษย์น้อง มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า พี่ชายไปข้าจำอะไรได้บางอย่างแล้วอยากจะอธิบายให้เต่าเอ๋อฟัง พูดตามตรงข้ายังอยากพาเต่าเอ๋อออกไปจากที่นี่แต่ต้องรอเต่าเอ๋อตัดสินใจ แต่ถ้าเธอบอกไม่ไป งั้นข้าคงต้องไปคนเดียว ตอนข้าไปข้าหวังว่าเธอจะปลอดภัย โอ้โหดูพระเอกดิ ไม่ต้องกังวล <laughs> ฮึฮึฮึ มาเดี๋ยวข้าช่วยแหกขาเลยสี่เดี๋ยวก่อนฮะพี่ไปเฮ้ มีอะไรหรือเปล่าคือ ศิษย์น้อง อาจารย์กำลังสอนอยู่เข้าไปไม่ได้นะ นี่ ไปกันเถอะ ไปหาที่นั่งรออาจารย์สอนเสร็จ เดี๋ยวก่อนเขาเป็นผู้ชายแต่หุ่นสวยขนาดนี้ ช่างสวยเหลือเกินศิษย์น้อง เจ้าเหงื่อออกมาก ข้าไม่เป็นไรข้าแค่ไม่ชินกับอากาศที่นี่ ขยับ เดี๋ยวข้าเช็คให้ เอ๊ะ ไม่นะ เดี๋ยวข้ามา พลึบ ฮิฮิฮิ พี่ไป นี่ใช่ผ้าของท่านไหม นี่ ขอบคุณ มือต่อมือนิ้วสัมผัสกัน ศิษย์น้อง มันผ้ามันปลิวไปอีกแล้ว เจ้าไม่ไปช่วยเก็บมันกลับมาเหรอ ใช่ รอข้าสักครู่ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นกับข้า ข้ามีความสุขเพราะทำแบบนี้งั้นเหรอ ความเป็นชายชาตรีของข้า สวยจัง สวยจัง ข้าเหมือนถูกครอบงำด้วยบางสิ่งบางอย่าง ข้าต้องปฏิเสธเขา แต่ ข้าพูดไม่ออกต่อความงามเช่นนั้น มีอะไรหรือเปล่าศิษย์น้อง โอ้ศิษย์น้องได้ผ้าของข้าแล้วสินะ เก่งมากศิษย์น้อง ศิษย์น้องมานี่ เดี๋ยวให้ข้าให้รางวัล ไม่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  ศิษย์จัดการให้แล้วนะท่านอาจารย์ 5ควรทำต่อกัน3 สัปดาห์ หลังจากฝึกฝนเทคนิคนี้เจ้าจะสามารถผ่านระดับต่อไปได้ อะแฮมเต๋าเอ๋อเจ้าจำแบบฝึกหัดที่อาจารย์เพิ่งสอนได้ไหม อาจารย์ แต่ขาอ่อน อาจารย์แต่ขาอ่อนข้าไม่สามารถแต่งงานได้อีกแล้ว ขนาดเธออายยังน่ารักขนาดนี้ อาจารย์แค่ช่วยใส่ถุงเท้าเท่านั้น แม้ว่าตอนใส่จะโดนขาอ่อนข้าอยู่บ้าง อาจารย์เป็นผู้มีพระคุณของข้า คงไม่มีความคิดชั่วร้ายอะไรหรอกดังนั้น คิดผิดแล้วน้องสาวเฮ้อ เต๋าเอ๋อเจ้ารู้จักคำว่าเป็นอาจารย์ วันเดียวเป็นพ่อตลอดชีวิตหรือไม่ รู้ เจ้าและข้าถูกลิขิตให้มาเป็นอาจารย์และลูกศิษย์กันต่อจากนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ค่ะอาจารย์ศิษย์เข้าใจแล้ว ปรากฏว่าอาจารย์ปฏิบัติต่อข้าเหมือนครอบครัว ข้าคิดมากไปเองหรือเปล่าว่าอาจารย์ลวนลาม เป็นเรื่องที่ดีที่เจ้าเข้าใจวันนี้เจ้าอาจไม่เข้าใจสิ่งที่ข้าเพิ่งสอนไปงั้นข้าจะให้ อี้หลิงกับโมดุลมาสาธิตให้เจ้าดู โชว์ฝีมือเล็กๆน้อยๆพอนะ ตึง ขอรับ เอาล่ะมาสู้กันแค่หอมปากหอมคอพอ เข้าใจละ ยา รุ่นพี่ทั้งสอง เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า จำได้แล้วพี่โมดุลเหมือนคนที่เคยช่วยชีวิตข้า แล้วศิษย์พี่อี้หลิง ตัวเล็กๆเหมือนคนที่เคยทำร้ายข้า ตอนที่ 6 ข้าคุ้นเคยกับรุ่นพี่ทั้งสองมากเหมือนข้าเคยเจอ ฮ่าฮ่าฮ่าเต่าเอ๋อข้าว่าเจ้าคงจำผิดแล้วละ พวกเขาสองคนไม่ได้ออกจากที่นี่มาเป็นเวลา30 ปีแล้ว อาจารย์ศิษย์น้องข้าขอตัวก่อนข้ามีธุระ ข้าเช่นกัน เอ๋ย ไม่ได้ออกไปไหนเป็นเวลา30 ปีแต่ข้าเหมือนรู้สึกเคยเจอรุ่นพี่ทั้งสองนะ เต๋าเอ๋อเจ้ายังอยู่ในชั้นเรียนตอนนี้ อย่าวอกแวก <coughs> แผนพระเอกชัดๆอะไร ใช่ใช่ จงทำตามคำที่ข้าเพิ่งสอนไป เกือบแล้วเกือบไปแล้ว เธอเกือบจำพวกเขาได้ ไป ไม่รู้แปลว่าอะไรเนาะ Yes sir ครับท่านอาจารย์ แผนของข้าแตกแล้ว โชคดีที่เต่าเอ๋อไร้เดียงสาและไม่ขี้ระแวง ข้าต้องสอนเธอให้ดีในภายหลัง อย่าว่า ว่าอย่าหลงกลคนเลวฮะ พึง โอ้พลังสุดยอดไหมดีมากคู่ควรกับการเป็นศิษย์ของข้า ในดินแดนโดยกำเนิดนี้ อาจส่งผลต่อพลังวิญญาณทั้งสาม พลังแห่งความดี นี่คือโชคชะตาของข้าหรือเปล่านะ ข้าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ตั้งแต่วันนี้ ข้าหวังว่าเข้ากันได้ดีกับทุกคนในอนาคต แต่ข้าก็ยังสงสัย ลืมมันไปก่อนข้าต้องตั้งใจฝึก นี่ ข้าอยู่ที่นี่มาตั้งหลายวันแล้ว แต่ข้าก็ยังซักผ้าไม่ได้ พี่ชายก็ไปโดยไม่บอกลากันเลยนี่มันถูกยังไง นี่มันถูกยังไง ศิษย์ข้าเจ้ากำลังซักผ้าอยู่เหรอใช่ อาจารย์ ข้ามาดูการใช้ชีวิต อยู่ของเจ้า อย่าดูอย่าดู อาจารย์คือข้าไม่เคยซักผ้ามาก่อน ฮะ โอกาสมาถึงแล้ว เต้าเอ๋อเจ้าไม่ต้องกังวลวันนี้อาจารย์ว่างอาจารย์จะช่วยเจ้าเอง อาจารย์ไม่เป็นไรข้าทำเองได้ ไม่เป็นไรข้าจะทำให้เจ้าดูเป็นตัวอย่าง ฮ่าฮ่าฮ่านี่เป็นเสื้อซับในของเธอขาวเนียนหอมในที่สุดข้าก็ได้จับมันที่สักที เจ้าจะต้องชุบน้ำแล้วถูแรงๆแบบนี้นั่นไม่นะอย่าถูแรง เดี๋ยว มันจะขาด ไม่นะ ไม่ เสื้อซับในของข้า เจ้าเห็นไหม แล้วลูบมันด้วยสบู่แบบนี้ไม่นะ เฮ้อ วันนี้อากาศร้อนมาก <laughs> พระเอกเอ้ยชั่วจริงๆมึง อาจารย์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  เต้าเอ๋อมีอะไรเหรอ ว้าวกกนข้าเพิ่งถอดเอาละถูสบู่อย่างเดียวไม่พอ ฮะ อาจารย์ไม่สังเกตเหรอ หรือข้าเข้าใจผิด มันต้องถูซ้ำๆแรงๆในกรณีนี้ เราต้องไม่ปล่อยให้อาจารย์รู้แต่ ยังไงซะ ทำไมอาจารย์ถึงใจเย็นและเป็นธรรมชาติได้ถึงขนาดนี้ อาจารย์ ถูเสื้อในของข้าแรงมากไม่ข้าต้องไม่คิดในสิ่งที่ไม่ดี ข้าอาจารย์แค่สอนการซักผ้าให้ข้าเท่านั้นข้าต้องไม่คิดสิ่งอื่นใด แต่ ใช่กางเกงใน โอ้พระเจ้ากางเกงใน <laughs> ในที่สุดก็เสร็จสักที เฮ้อ ข้าไม่สามารถแต่งงานได้อีกแล้ว ยังไงก็ตามเต๋าเอ๋อตอนนี้เจ้าโอเคหรือยัง แต่ถ้าเจ้าไม่โอเคหรือไม่สบายก็มาหาข้าที่ห้องได้ หา ฮ่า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  ก็จบไปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจผู้แปล แปลเล่นๆกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ Read Manga FB นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเหมือนกันและถ้าใครอยากจะโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจก็ มีเบอร์ wallet อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เข้าไปดูและก็โดเนทกันมาได้เลย ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ Good night ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมทำ หรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้ว แต่มีตอนอัปเดตมา ผมยังไม่รู้ เพื่อนๆก็ inbox เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบทำให้เลยนะครับ และก็ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ